สวัสดีค่ะ อัปเดตบ่อจิ้งโกร่งวันที่2กันค่ะ วันนี้เสริมในเรื่องของหัวอาหารลงไป นี่ชั่งอาหารมา2กิโลนะคะ ดูว่า2กิโลเนี่ยจิ้งโกร่งบ่อนี้จะกินหมดไหม จนกระทั่งถึงจับขายนะ ดูว่าเขาจะกินหมดมากน้อยแค่ไหนพอหรือไม่พอ เดี๋ยวอัปเดตให้ดู นะคะ ใบตองใบนี้เริ่มเหี่ยวละ จริงๆถ้าเกิดว่าเราไม่เลี้ยงหัวอาหารเราเลี้ยงด้วยพืชผักอะเลี้ยงได้นะเพื่อน แต่ว่าเพื่อนๆต้องเก็บสดๆอะวันต่อวันอะคือกินไม่หมดคือต้องเก็บทิ้งอะค่ะ เนื่องจากว่า บางที ตัวใบไม้ตัวผักเราเอามาน่ะมันเหี่ยว พอเหี่ยวแล้วแมลงก็ไม่ชอบกินน่ะ นะมันก็จะทำให้เขาอดไปอีกนะทีเนี้ยก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำไมต้องเอาหัวอาหารมาลงให้ด้วย เป็นตัวเลือกให้เขาได้เลือกกินนะคะ ส่วนในเรื่องแผงไข่ไม่ใส่ค่ะ ยังไม่ใส่ นี่พอเราเอาใบตองลงเนี่ยเขาก็จะมีที่เกาะที่แอบที่หลบอยู่แล้วเนาะแผงไข่ก็เลยยังไม่ต้องลงเนื่องจากเราต้องการให้อากาศถ่ายเทได้ ถ้าใส่แผงไข่ลงไปเนี่ย อากาศมัน แลดูแล้ว อากาศจะไม่โล่งดีอ่ะ มันไม่เหมือนวางแบบนี้เนาะ ซึ่งตอนเนี้ยนี้กำลังทดลองในเรื่องของทำยังไงให้โก่งขา ไม่หลุดในช่วงกักนะฮะ อยู่ในขั้นทดลองอยู่นะ นี่ค่ะ ดูภาพโดยรวม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เก็บใบตองตัวนี้ออกไปก่อน แล้วก็ลงใบตองให้ใหม่ สำหรับท่านไหนที่อยากใช้พืชผักอย่างอื่นก็ลงได้นะ คะ เน้นเป็นยอดอ่อนๆนะคะ เนื่องจากตัวเล็ก เหมือนคนแก่เขาเลี้ยงหม่อนไหมอ่ะเพื่อน เขาก็จะเลี้ยงตามวัยนะ ตอนเล็กๆเนี่ยเขาจะเก็บยอดอ่อนๆ พอโตมาก็เพิ่มสเต็ปก็จะแก่ขึ้น แก่ขึ้นนะ พอ หม่อนไหมเริ่มที่จะสุกเนี่ย ก็จะเป็นใบแก่ เขาไม่เก็บใบอ่อนนะ เขาให้เหตุผลว่าแต่ละวัยมันกินไม่เหมือนกัน แล้วก็อะไรนะเคยได้ยินยายบอกว่า ถ้าตัวแก่กินใบอ่อน มันจะทำให้ป่วยอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็อ้างอิงจากการเลี้ยงหลายๆอย่างมาเลี้ยงจิ้งโกร่ง ดูว่ามันจะได้ผลเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทดสอบเอาใบหม่อนมาให้กินให้เพื่อนๆดูกัน